ย้ายกลับบ้านครับขุดไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะเอาคันเล็กลงแทนนะครับ ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กมาเดียวเหมือนเดิมครับ ย้ายเจ้ายักษ์ใหญ่ครับกลับบ้านครับ ลุงกี้พังครับขุด ไม่ได้รูปทรงครับ ต้องเอาขึ้นกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ ลุงกี้ฉีกครับฟัน หลุดหายไปสองซี่ครับคันเล็กลงประจำการรอแล้วครับ รถดำเราก็พร้อมแล้วครับเราจะมาลุยกันเลยนะครับ มาครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ นายักษ์ครับยางก้าวครับ งานนี้ต้องใช้ไมโครเล็กเหมือนเดิมนะครับ คันใหญ่เราก็ขึ้นนี่ครับโรเบตเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมย้ายกลับบ้านนะครับ มาดูพลังยางก้าวกันครับ บ่อชันๆลึกๆครับ เต็มกลองครับ ไม่น่ารอดครับ มาดูกันครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรอบสองกันนะครับ เรียบร้อยครับ งานปากบ่อครับวันนี้ไม่น่าจะได้เที่ยวครับ เนื่องจากใช้ไมโครคันเล็กนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปรอกันที่บ่อแล้วครับ เต็มบ่อแน่นอนครับไมโครคันเล็กขุดครับวันนี้ บางทีเล็กๆหน่อยครับ เนื่องจากคันใหญ่ครับเกิดอุบัติเหตุครับ พุงกีซ่อมไม่อยู่ครับ งานนี้ไม่โคเล็กเหนื่อยแน่นอนครับ บ่อชันเกินครับขาดใจครับ ตั้งหลักก่อนครับ เรียบร้อยครับ ดินเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ งานก็จะเดินไปเรื่อยครับไม่ค่อยเดินเร็วแล้วทีนี้ แล้วบ่อลึกครับ สิบล้อน่าจะไม่ได้มาช่วยครับเพราะว่ารถไมคโครตักไม่ทันนะครับ สองสี่ศูนย์ครับชิก้าเรียบร้อยครับขึ้นได้รอบเดียวครับ ปากบ่อกินหมูครับแต่ไม่หมูครับงานนี้ รถดำจอดรอกันเต็มบ่อครับ เดี๋ยวเราดูพลังร็อกกี้กันนะครับ มาแล้วครับ มาพร้อมกับแดดครับเจ้าร็อกกี้ เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ไหวครับ ถอยตั้งหลักกันครับ ต้องพุ่งไหมครับ ดินเต็มหม้อแล้วครับ ดิน ครึ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ โอ้ คันนี้คนขับห่วงมากครับ ดินเปื้อนหัวไม่ได้ครับ ต้องเป่าออกตลอดครับ เดี๋ยวรอดูครับเจ้าฟูโซ่ครับ เราจะแก้มืออีกทีนะครับ งานนี้เขาจะขึ้นรอบเดียวได้หรือเปล่าครับ มาครับรอบแก้ตัวของเจ้าฟูโซ่ครับ โอ้ครับมิดล้อครั้งหนึ่งครับ มาดูกันว่าเขาจะดิ้นออกได้ไหมครับ เรียบร้อยครับ มาปิดท้ายกันที่เจ้านายักษ์ครับ เต็มแล้วครับ ทางเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็งานนี้ก็หลังจากเสร็จงานนี้ก็น่าจะไปซ่อมหลายรายการครับ ทั้งรถไถครับ รถแมคโครครับ แล้วก็รถดำครับเจ้าวิกเตอร์ด้วยครับ เที่ยวนี้ก็น่าจะไปซ่อมหลายคันเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดแชร์กดไลค์ให้ ช่องช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับ ลืมดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ